ดูกีฬาดีๆกับ DeeTV สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามวอลเลย์บอลเอสโคล่าไทยแลนด์ลีกฤดูกาลปี 2021-2022 ซึ่งกำลังจะเริ่มแข่งขันในเลกที่ 2 เร็วๆนี้ และเป็นประจำค่ะ DeeTV ก็มีโปรแกรมการแข่งขันมาอัปเดต ให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้เตรียมตัวก่อนชม และเชียร์เลกที่ 2 ไปด้วยกันนะคะ ก่อนไปเช็คโปรแกรมการแข่งขันค่ะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube DeeTV แห่งนี้ หรือที่ Dee-sport-TV ทางเพจ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลแบบนี้มาฝากทุกๆคนอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาละค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์แรกของเลกที่ 2 กันเลย โดยรูปแบบในเลกที่ 2 นะคะ จัดการแข่งขันแบบพบกันหมด ดังนั้นทั้ง 6 ทีมของประเภททีมหญิงและทีมชายนะคะ จะต้องลงสนามแข่งขันทีมละ 5 นัดในเลกนี้ การแข่งขันในเลกที่ 2 ค่ะ สัปดาห์แรกนั้นทำการแข่งขัน 2 วัน ก็คือวันที่ 29 และวันที่ 30 มกราคม 2565 โปรแกรมการแข่งขันวันเสาร์ที่ 29 มกราคม 2565 ในวันนี้คู่แรกลงสนามเวลา 10:45 น.ค่ะ โดยเป็นการแข่งขันประเภททีมชาย โดยเป็นการพบกันระหว่างสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับจะลงสนามพบกับสโมสรพยัคฆ์เซนเซ คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง AISplay ค่ะ คู่ที่ 2 ค่ะ เวลา 13:45 น.นะคะ เป็นการแข่งขันประเภททีมชาย โดยเป็นการลงสนามพบกันระหว่างสโมสรโกซิตี้มหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่าจะลงสนามพบกับสโมสรพิษณุโลก วีซี คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน AISplay และยังสามารถรับชมผ่านทาง PPTV HD ช่อง 36 ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ การแข่งขันคู่สุดท้ายประจำวันค่ะ เวลา 17 นาฬิกาเป็นการลงสนามประเภททีมหญิงนะคะ โดยจะเป็นการพบกันระหว่างสโมสร นครราชสีมาคิวมินซีวีซีจะลงสนามพบกับสโมสรขอนแก่น สตาร์ วีซี คู่นี้คุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน AISplay ค่ะ โปรแกรมการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 คู่แรกเป็นการแข่งขันประเภททีมชายค่ะ โดยเวลา 10:45 น.เป็นการลงสนามพบกันระหว่างสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีจะลงสนามพบกับสโมสรยากุโซ RMUTT สมุทรปราการ คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน AISplay ค่ะ การแข่งขันคู่ที่ 2 เป็นการลงสนามประเภททีมหญิงนะคะ โดยเวลาประมาณ 13:45 น.เป็นการลงสนามพบกันระหว่างสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับจะลงสนามพบกับสโมสรนครนนท์ คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน AISplay และยังสามารถรับชมผ่านทาง PPTV HD ช่อง 36 ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ การแข่งขันคู่สุดท้ายประจำวันและประจำสัปดาห์แรกของเลกที่ 2 ค่ะ โดยเวลา 17 นาฬิกานะคะ เป็นการลงสนามประเภททีมหญิง โดยเป็นการพบกันระหว่างสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคจะลงสนามพบกับสโมสรโปรเฟก RSUVC คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน AISplay และยังสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง PPTV HD ช่อง 36 ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ และทั้งหมดก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์แรกของเลกที่ 2 วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลปี 2021-2022 เก็บมาฝากจาก DeeTV คุณผู้ชมยังสามารถติดตามอัปเดตการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารอัปเดตอื่นๆ ตลอดรายการได้ที่ช่อง DeeTV เช่นเคยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ คลิปหน้า DeeTV สวัสดีค่ะ